ยิงทุกสายครับ
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่จังหวัดลำปางนะครับ เพื่อจะไปดำน้ำยิงปลาที่แม่น้ำจางนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หมายแถวบ้านผมนี่ไม่มีให้ดำเลยนะน้ำแดงหมดเลย แต่ว่าทางลำปางนี่ยังพอมีหมายให้ดำอยู่นะครับ สำหรับทริปนี้ ก็มีคนที่ไปกับเราด้วยก็มีพี่เพชรนะครับผมแต่ว่าพี่เพชรยังลงน้ำไม่ได้นะเพราะว่าเพิ่งจะหายป่วยนะครับ แล้วก็พี่นกนะครับ พี่นกแล้วก็ช่างเอกนะครับผม และที่สำคัญครับขาดคนนี้ไม่ได้ครับผมน้องศักดิ์ครับศักดิ์แซมนามูลนะทุกคน ก็จะเป็นคนพาเราไปดำน้ำนะวันนี้ แล้วก็น้องเบียร์ครับทีมงานขี้กากยิงปลานะพูดแล้วก็รับชมบรรยากาศกันเลยครับผม
ลุยลุยครับ
วันนี้ครับผม
นี่ หมาหรือเปล่าครับดูเจ้าทีมครับไหนเจ้าทีมไหน
เป็นไงครับวันนี้พร้อมลุยครับวันนี้
พร้อมครับผม
<laughs> ครับ
ใช้ปืนลมนะครับครั้งแรกของทริปเลยนะครับ
นี่นะครับลองเป็นลมครับ
ของพี่เพชรนะครับให้ยืมใช้ก่อนนะครับ
เฮ้ยติดใจนะครับผม
ติดใจไม่เอาไม่คืนเลยนะครับ
<laughs> ได้เลยครับผม
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับมันมาครับวันนี้ ครับดีน้ำเรียกปลานะครับ โอ้โหน้ำใสมากเลยครับ โอ้โห ผมนี่อิจฉาเลยนะฮะวันนี้ลงไม่ได้ครับผมมีแผลนะ เดี๋ยวรอบหน้าต้องมาแก้ตัวครับผมอย่างนี้ เดี๋ยวดูพี่สันครับ กำลังดูปลาดูหมายนะฮะ พร้อมที่จะลง จุดไหนสวยก็ลงนะฮะ นี่ครับลงน้ำได้ขอแค่เท้าจุ่มก็พอแล้วครับผม นี่ สุดยอดครับ เฟกเราได้2 แต้มครับ พี่ได้3 แต้มครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม
ยิงทุกสายครับ
โอ้โหเนี่ยไซส์นี่สวยครับผม กระสูบครับไหนครับ นี
ยิงทุกสาย
่ ไซส์นี่สวยครับถือว่าไม่เล็กนะฮะ ไซส์กำลังกินครับผม โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ทอดน้ำปลา
นี่ วันนี้เรามีกับข้าวแล้วครับผมสุดยอดครับไซส์นี้สวย พี่สัน ยิงไปนะครับ น่าจะได้หนึ่งตัวแล้วพี่สัน นี่ครับน้องศักดิ์ก็อยู่นู่นครับผม อยู่ข้างใน บริเวณเครื่องสูบนะครับแต่อยู่ไกลครับผม เครื่องสูบนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันยาวๆครับผม
เรามาดูความใสของน้ำนะทุกคน
สำหรับหมายวันนี้ทุกคนน้ำถือว่าใสมากเลยครับ แต่ว่าไม่มีแสงแดดครับวันนี้คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยนะ แสงส่องออกมาไม่ถึง ก้นแม่น้ำนะก็ภาพที่ออกมาก็จะเป็นออกประมาณนี้นะจริงๆน้ำใสมากเลยนะทุกคน สภาพหมายวันนี้ก็จะเป็นพวกสาหร่ายหางกระรอกแล้วก็ ต้นบัวทุกคน เยอะนะครับ น้ำใสแจ๋วนี้ก็ดำเลื้อยไปตาม ช่องของสาหร่ายนี่แหละครับแล้วก็เจอนี่ทุกคนเป็นปลากระสูบนะหมายนี้ผมบอกเลยว่ามีแต่ปลานักล่าครับ ก็จะมีพวกกระสูบแล้วก็ชะโดนะโดยเฉพาะชะโดทุกคนเยอะมากครับ แต่ว่านี่เป็นกระสูบจุดครับไซส์ยังไม่ได้นะครับก็รับชมเพื่อความสวยงามไปก่อนนะ มาเป็นฝูงเลยครับ นี่ก็เป็นอีกฝูงหนึ่งนะครับอยู่กันเป็นฝูงหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่า10ตัวนะทุกคน ไซส์ยังเล็กไปครับเดี๋ยวขึ้นพักหายใจก่อนนะ ตรงนี้อยู่ด้านบนฝายทุกคนผมดำตรงด้านบนฝายที่พี่เพชร ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะก็ความลึกอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรได้นะครับ ก็ไม่ได้ดำน้ำนานทุกคนก็ ปวดแก้วหูเลยนะ เพราะว่าเราพักไปนานเลยน้ำหาหมายดำยากครับช่วงนี้ จังหวะนี้ผมก็ดำที่เดิมนะที่เจอฝูงกระสูบเมื่อกี้นะ แล้วก็เจอฝูงเดิมทุกคน แต่ว่าจังหวะนี้ มีตัวใหญ่วนมาด้วยนะเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ ปลากำลังว่ายเข้ามานะ นี่ครับ ตัวนี้จะใหญ่สุดนะผมก็เลือกจัดเลยนะตัว ได้สายก็จัดการเลยครับ ไซส์กำลังสวยแล้วครับ นี่คนดูครับ ผมดำมาเจอ ปลาชะโดจังหวะนี้ผมลอยอยู่บนแกลลอนอยู่เลยนะยังไม่ได้ลงน้ำนะครับปลาว่ายลอดตัวผมไปนะ โอ้โหน่าจะมี เกือบ100ตัวทุกคนเยอะมากนะแต่ว่าเป็น ชะโดป๊อกครับไซส์เล็กมากนะคือผมเรียกว่าไซส์ฝาขวดน้ำมันลมนะคือยังไม่ใหญ่ทุกคน ตัวยังเล็กอยู่ถ้าเรายิงนี่ปลาไซส์นี้ส่วนใหญ่แล้วมันจะชอบขาดนะ ก็ ยังไม่อยากจะยิงมันนะ ไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงเหมือนกันทุกคนจริงๆก็อยาก จะยิงออกไปบ้างนะแต่ว่ามันไซส์มันยังเล็กเกินไป แต่จังหวะนี้ผมก็ดำเข้าไปตรงที่ไอ้ปลาชะโดมันว่ายเข้าไปใน พงสาหร่ายทุกคนดูครับข้างใต้ก็จะเป็นพวก ต้นบัวอย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็มีสาหร่ายหางกระรอกขึ้นแซมนะครับ เยอะมากก็จะมืดหน่อยทุกคนเพราะว่าแสงมันส่องมาถึงไม่ถึงพื้นเนาะแต่ไม่เจอชะโดนะแต่เจอกระสูบครับ กระสูบก็จริงๆก็จัดการได้นะสายนี้แต่ว่าผม ดูสภาพหมายแล้วมันน่าจะมีปลาใหญ่ทุกคนหมายมันสวยมากเลยนะ ผมก็ดำอยู่นี่หลายรอบนะแต่ว่าไม่เจอนะครับเจอกระสูบแค่ครั้งเดียวนะ ก็เสียดายอยู่จริงๆถ้าเราจัดการกระสูบเราก็ได้กับข้าวแล้วนะจังหวะนี้ ขึ้นมาพักหายใจครับแล้วก็ดีดน้ำเล่นนะ ก็เป็นการเรียกปลาในตัวนะครับ ปลาที่มันขี้สงสัยนะมันก็จะเข้ามาดูเรานะทุกคน เดี๋ยวพักหายเหนื่อยครับแล้วก็ลงไปใหม่นะ เป็น ตรงนี้เป็นป่าบัวครับเต็มเลยนะทุกคน มีป่าบัวแล้วก็สลายหางกระรอกครับนี่ครับเจอฝูงชะโดนะ ก็ชะโดป๊อกไซส์ฝาขวดอย่างที่ผมว่าเลยนะครับ มันเข้ามาใกล้กล้องทุกคนก็เลยดูว่าเหมือนมันจะตัวใหญ่จริงๆไม่ใหญ่นะครับ มันเล็กกว่าข้อแขนนะถ้าไซส์ข้อแขนนี่ผมจัดการหมดนะผมไม่ให้เหลือนะพวกนี้ ไม่งั้นปลาอื่นไม่มีแล้วครับผมไม่เจอปลาอื่นเลยนะก็จะเจอพวกชะโดกระสูบแล้วก็ปลาหมอตะกับอะครับ เจอปลานิลอยู่ตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูครับ ตรงนี้ทุกคนโอ้โห เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำอย่างเราเลยนะสายแจ๋วเลยทุกคนโอ้โห ถ้ามีปลาว่ายผ่านมาสักตัวนะโอ้โหสวยแล้วครับจะได้ช็อตสวยๆไปฝากทุกคนนะแต่ว่าไม่เจอเจอชะโดชุดเมื่อกี้แล้วก็ว่ายผ่านไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าบัวอะไรทุกคน สวยอยู่นะครับเป็นสีม่วง หมายแบบนี้ ที่ผมดำดูนี่ใช้แกลลอนนี่ค่อนข้างจะยากนะคนมันลุยไปยากมากเลยนะ ผมก็ ใช้เป็นบางจุดนะส่วนใหญ่ผมก็จะดำเลื้อย เลาะไปตามเนี่ยครับตามช่องของ ต้นบัวที่มันขึ้นอย่างนี้นะ นี่ก็เป็น สลายแห่งกระรอกเยอะมากเลยครับ แต่ต้นบัวนี่อันตรายเหมือนกันทุกคนอย่าให้มันพันนะครับมันเหนียวอยู่นะ มีความเหนียวพอสมควรเลย ก็เจอกระสูบอีกแล้วนะไม่มีพวกปลานิลเนี่ยทุกคนผมเห็นแต่หลุมเก่านะ หลุมใหม่ไม่ค่อยเห็นไม่รู้โดนจัดออกไปหมดเลยมั้งเพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยมีหมายให้ดำนะครับผมวันนี้ที่ผมมาก็เจอ เพื่อนๆนักดำน้ำเหมือนกันนี่หลายกลุ่มอยู่นะครับที่มาดำหมายตรงนี้นะ มาดูจังหวะนี้ต่อเลยครับแล้วก็มาเจอชะโดอีกแล้วนะ ชะโดอยู่กับกระสูบทุกคน แปลกครับจริงๆนี่กระสูบน่าจะโดนชะโดเขมือบเข้าไปนะ นี่ครับแต่ว่าน่าจะตัวมันไล่ๆกันนะมันก็เลยคงจะ กินกระสูบไม่ได้ก็กระสูบมันก็ไวอยู่นะทุกคน ส่วนจังหวะนี้ผมเจอกระสูบอยู่ตัวหนึ่งครับผมก็ดำตามไปนะ ครั้งหน้าไปผมว่าจะเอาฉมวกไม้ไปนะก็จะยิงไอ้พวกไซส์เล็กๆนี่เลยนะขึ้นมาเลยนะครับ ไอ้ ชะโดนะถ้ามีโอกาสได้ไปอยู่นะหมายนี้สำหรับหมายนี้นะครับ เพราะว่าฉมวกกลมของเรานี่ ลูกดอกเขาค่อนข้างจะใหญ่นะถ้าตัวเล็กนี้ยิงมันชอบจะขาดนะครับ แต่ฉมวกไม้นี่ลูกดอกเขาจะเล็กหน่อยก็ยิงได้ตัวอยู่นะ ผมก็ยิงขาดไปหลายตัวนะครับจริงๆก็ยิงอยู่ไม่ใช่ไม่ยิงนะ ดูจังหวะนี้ครับ ตัวแรกที่เข้ามานี่ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผมก็จะยิงตัวแรกนี่แหละ นี่เราดูครับนี่จริงๆถ้ามันว่ายไปมันก็รอดแล้วแต่มันยังวนกลับมาครับทุกคน กลับมามองหน้าอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ต้องจัดนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์โลนะครับ พาเชือกไปพันกับสาหร่ายครับดึงมาหู พันกับลุงตุงนางเลยนะ จังหวะนี้ก็ตีน้ำแล้วก็มุดลงไปนะครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าตีน้ำเพื่ออะไรนะครับปลาไม่ตื่นหรือตกใจหนีไปเลยผมตรงนี้ผมก็ตอบมาได้ครับผมไม่ใช่ปลานะอ้าวไม่ใช่ครับคือตีน้ำเพื่อให้คลื่นน้ำมันเป็นคลื่นออกไปนะแล้วก็ ปลาที่มันเป็นส่วนใหญ่ที่ปลามันที่จากที่ผมสังเกตนะปลานักล่าครับจะเข้ามานะแล้วก็ปลาที่มัน ชอบสงสัยนะมันก็จะว่ายเข้ามาตรงที่เราตีน้ำนี่แหละครับ มันคงจะสงสัยว่ามันตัวอะไรมาอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ดำ อยู่ใกล้ตรงที่เราตีน้ำแล้วเลื้อยไปนะครับ แล้วเราก็เจอนี่ครับ เจอไอ้ลายอีกแล้วนะทุกคน แมงกัน2ตัวครับ จังหวะนี้ผมเจอปลาตะเพียนนะทุกคน สวยๆเลยนะครับ แต่ว่าไม่ทันได้ยิงนะครับปลาไวมากเลย ตรงนี้จะเป็นป่า หญ้าแพรวหรือผักแพรวน้ำนะทุกคน ไม่ใช่สลายหางกระรอกนะครับ ก็ดำลุยครับมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะ หมายสวยไหมครับเห็นอยู่ไกลๆไหมครับเป็นชะโดนะทุกคน จำไอ้ชะโดตัวนี้ดีๆนะครับสังเกตดีๆนะท้องมันจะป่องๆนะผมจะเรียกมันว่าไอ้ท้องป่องแล้วกัน เดี๋ยวดูครับมันจะมีบทบาทในคลิปนี้มากเลยนะไอ้ตัวเนี้ย นี่ครับ ก็ถ้าดำน้ำนานๆก็จะเริ่มคุยกับปลาได้อย่างนี้นะครับ ส่วนจังหวะนี้ก็ผมดำมาเจอ เป็นปลาหมอตะกับทุกคนอยู่กันเป็น ฝูงเลยนะครับอยู่กันเยอะมากเลยนะ จริงๆปลาหมอตะกับเนี่ยมันก็เป็นปลาหวงถิ่นเหมือนกันนะทุกคน ต้องอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยคงจะสู้กับชะโดไม่ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคน ก็เอาภาพบรรยากาศสวยๆใต้น้ำมาฝากนะครับ เป็นไหม สาหร่ายครับสวยๆอย่างนี้นะ อาจจะไม่ค่อยมีช็อตจริงเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่า ผม ไม่ค่อยได้ยิงนะเจอแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ดูตัวนี้ความเชื่องของมันทุกคน นี่ครับ เอาลูกดอกไปเคาะคางสัก ทีสองทีนะถึงจะหนีทุกคน ตัวโตกว่าลูกดอกไปนิดนึงนะครับ จังหวะนี้กำลังมุดลงไปก็เจอทุกคนปลามารออยู่ ตั้งนานแล้วมั้งน่าจะรออยู่นานแล้วครับเป็นปลานิลครับตัวเดียว ที่ผมเจอวันนี้เลยนะ ก็ต้องจัดนะครับปลานิล ไซส์แดดเดียวแล้วครับ ไซส์ฝ่ามือครับผม ตรงนี้มีฝูงปลาตะเพียนเยอะทุกคนแต่ว่า กล้องผมมันค้างนะคนผมยิงได้อยู่นะยิงได้ไปตัวสองตัวอยู่ปลาตะเพียนไซส์เกือบโลครับ แต่ว่ากล้องมันค้างกดบันทึกไม่ได้นะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ลงคลิปยาวๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าหาหมายดำไม่ค่อยได้นะครับ และอย่างหนึ่งก็มีเวลาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปยาวหลังจากที่ไม่ได้ลงนานพอสมควรนะแล้วก็มาเจอเจ้านี้ครับไอ้ท้องป่องของเราเนี่ย มันจะอยู่ตัวเดียวทุกคนแปลกไม่อยู่กับตัวอื่นนะ นี่ครับฝูงนี้จะตัวใหญ่หน่อยทุกคนไซส์ประมาณ ข้อแขนขึ้นนะผมก็ ไซส์นี้ผมจัดเลยนะ นี่ครับตัวนี้จะใหญ่สุดนะครับ จัดไปครับ ไม่ให้เหลือครับดูครับอย่างนี้ไม่รอดครับดิ้นเขย่าเขย่าอย่างนี้ แล้วผมก็ย้ายมาดำตรงใต้กอไผ่คน มาดำหาปลากดเหลืองนะครับหมายนี้ปลากดเหลืองมันชอบมาอาศัยอยู่นะ แต่ก็ไม่เจออีกเหมือนเดิมนะเจอแต่กระสูบครับกระสูบจูดนะ กระสูบใหญ่ไม่เจอคนจะเจอไซส์นี้นะไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็นี่ครับปลาหมอตะกับ ก็หลังจากนั้นผมก็กำลังจะขึ้นนะ ก็ไอ้ท้องป่องนี่แหละครับมาทักทายอีกเหมือนเดิมนะไม่รู้มันทานอะไรเข้าไปท้องมันป่องเลย เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนแล้วครับทุกคน
นี่เจอหัวฝูงยิงได้ท้ายฝูง
โอ้โห
ที่ไปก็เจอเหมือนกันแต่มันขันลงก้มลงไปปุ๊บมันแว้งไปแล้วอ่ะ
ต้องยอมเจ้าถิ่นนะครับ
ยังไม่ได้นี่เลยอ่ะ
ของจริงครับผมของแท้
ของแท้
ได้เบรก
ชะโดตะเพียนครับโอ้โห
ใหญ่อยู่
อะไร
โอ้นี่ป่าบ้านี่
ป้าบ้า
ป่าบ้า
ป้าบ้าป้าบ้า
ไปท้องเหลือง
ปลา
บ้า
บ้า
คนแม่
สวยครับ
โอ้ตะเพียนงามอยู่
นี่ฝีมือเจ้าถิ่นน้องเบียร์นะครับผม
เนี่ยไซส์
ยอดครับ
ไอ้ที่มันอยู่ไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนะที่มัน
ชะโด ไซส์นี้เยอะทุกคนเยอะมากบอกเลยว่าหมายนี้ชะโดเยอะมากครับต้องเอาออกให้หมดนะไม่งั้นนี่ปลาอื่นนี่ไม่ได้เกิดเลยนะครับ
ไซส์นี้ก็งามอยู่เนี่ย
เยอะจริงๆชะโดปอกครับ นี่ก็เป็นชะโดไซส์โลโลกว่านะ
ผมมาถึงนี่แล้วมาเรียกไป
เจอตะเพียนแล้วต้องยิงชะโด
สวยครับตะเพียนใหญ่ครับโอ้โหตะเพียนตรงนี้น่าจะมี
มากลับมา
กำลังจะเก็บชะโด
ตะเพียนใหญ่
เกือบ 2 นะ
เรื่อยๆ ตะเพียนมาโอ้โหหมดอารมณ์จะยิงเลย
ใหญ่ ปลาบ้า มีปลาบ้าด้วยนะผมไม่เห็นเลยนะ ดำได้นิดเดียวครับไม่ได้ดำนานปวดหัวมากเลยทุกคน เกาก็จะแดกด้วย <laughs> ปวดแข้ง
สามคนตรงนั้นพอดีอ่ะ
เนาะล้อมอยู่
ดูครับ
เป็น
เดี๋ยวต้องรอสักครับ
เรียงกัน
ตะเพียนหางแดงนี่เยอะ
น้องสักยังไม่ขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นผลงานช่วงเช้าทุกคน
นั่นน่ะ หายดีด้วยแค่ตัว
ก็เยอะอยู่นะครับได้เยอะพอสมควรครับ ครึ่งลังอยู่นะตอนเช้า โอเคเดี๋ยวรอสักมานะครับ
มาลอง นะปลาตะเพียนใหญ่
ความจริงเราขายมันลงระดำอ่ะ
เนี่ย
ติดหมดอ่ะ
นั่นอีก
มันเคยโดนขายอ่ะ
เอาไว้ดำยิงก็จะขายมันลง
อะไรนะช่างเอก
ฮะ
ช่างเอกอะไรนะ
เอาไข่มาลง
โอ้โหจะกินของเขาหมดเลย
ไม่หมดหรอก
<laughs> ไม่เหลือให้เจ้าถิ่นเขาไว้แล้วนะจะกินหมดเลยนะเดี๋ยวรอบหน้าเอาขายมาลงเนาะช่างเอกเนาะ
ไข่ลงแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่โน่เป็นไงวันนี้
สุดยอดครับ
ผลงาน
สองแก่น
<laughs>
มันมีแผลหายแล้วแผลไปละ
แผลตั้งหลังฮะ
แผลเยอะเลย
นี่ครับ
นี่นะ
สักเฟรมเดอะมูนครับผมโอ้โหเล่น
โดนแห เนี่ย โดนขาด
ชะโดครับ
แผลซี่กับปีแล้วกันอ่ะ
โอ้
เนี่ยนักสารดูในคลิปดูในน้ำเนาะนึกว่าสาย3-4 โลมันเอ๊ะ นี่2 โลไปถึงกะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ น่าจะ2ขึ้นลงอยู่
เดียวได้เจาะปิดช่อนี่พอดีอ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นชะโดปอก
ผมเป็นว่า
สวย
ถ้าไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ปิดช่อเลยครับ
และนี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับ ก็เกือบ เต็มถังเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นฝีมือของน้องๆเขานะส่วนเราก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับเพราะร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางครับเพราะว่าหลัง จากหายป่วยเนาะ ก็ต้องฟิตร่างกายอีกสักหน่อยครับแล้วก็ไว้มีโอกาสหน้าค่อยมาแก้มือใหม่ยังไงก็ขอบคุณทีมงานน้องศักดิ์นะครับ ทีมงานขี้กากยิงปลานะทุกคนของจังหวัดลำปางนะครับต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วครับผม แล้วก็นี่เป็นปลาชะโดที่เราได้มานะก็มาทำ เป็นเมนูปลาจุ่มอีกแล้วครับ แล้วทุกคนนะครับเวลาได้ปลาชะโดมาทุกคนชอบไปทำเมนูอะไรกันบ้าง เดี๋ยวรอดูครับ ชะโดจุ่มครับผม
สุดยอด
หนุบหนับครับ อร่อยจริงครับ
ยอดเลยครับ สะดุ้งฮะ
ทำมาเองทานเองครับผม
สุดยอด ลำพนะครับผม เนี่ยหนังกรึบๆเลย
เด่นกับน้ำจิ้มสามรสครับ แซ่บๆครับ
<laughs> เนี่ยพุง ยังอร่อย
อีกอ่ะ
นุ่มหนักนุ่ม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันที่ต่อไปนะครับ
เจอกันต่อไปครับคลิปหน้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย